สวัสดีครับ แฟนคลับของอีช้อยคิทเช่น วันนี้มาพบกับกุ๊กเจฟฟรีย์นะครับ ก็พอดีวันนี้มาทำเตาแก๊สนะครับ มาลองเตาแก๊สใหม่ เพราะว่าเตาแก๊สของวัดเทพนิมิตเนี่ยมันเก่าละเจฟฟรีย์ก็เลยบอกว่าโอ้พระอาจารย์มันเก่าแล้วเอาไปทิ้งเถอะ มันใช้ไม่ได้แล้วพระอาจารย์ก็เลยบอกว่า เจฟฟรีย์ you เคยเรียนมาแล้วใช่ไหม ว่าปรัชญาของพระอานนท์คืออะไรนะครับ ก็บอกว่าโอ้ทราบครับผมคือพระอานนท์เนี่ยเวลาจีวรใหม่ๆเนี่ยคือท่านจัดการเรื่องจีวรนะเรื่องจีวรของพระเนี่ย ถ้าพระที่ได้จีวรมาใหม่แล้วเนี่ยถ้ามันเก่าแล้วปุ๊บเนี่ย ท่านเวลาท่านจะเปลี่ยนเนี่ยท่านก็จะเอาอันเก่าเนี่ย เอาให้องค์อีกต่อไปเขาก็เลยบอกอ้าวถ้าจีวรนั้นมันเก่าแล้วทำไงท่านก็บอกว่าเอาไปทำผ้าเช็ดพื้นอ้าวหลังจากถ้าผ้าเช็ดพื้นแล้วเอาไปทำอะไรต่อท่านก็บอกว่าหลังจากผ้าเช็ดพื้นต่อแล้วเนี่ยเราก็เอาไป ผสมกับดินตำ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 แล้วก็เอามาทากุฏินั่นคือการเขาเรียกว่า บูรณะของเก่าใช้นะครับก็เลยได้ไอเดียบอกว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวจะลองซ่อมดูก่อนนะครับก็เลยไปซื้อน้ำยากัดสนิมอะไรมาก็เรียบร้อยนะครับเอามาขัดเอามาถูเอามาแงะไอ้ที่มันเป็นสนิมออกนะครับก็เลยใช้คิดว่าน่าจะใช้ได้ก็เลยจะเอามาลองผัดนะครับ วันนี้จะทำอาหาร2เมนูนะครับก็เป็นไข่เจียวอีช้อยนะครับกับผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับงั้นเดี๋ยวมาลองดูเตาใหม่กันเลยนะว่ามันเป็นยังไงมันใช้ได้ไหมนะครับ โอ้ใช้ได้ โอ้ยไฟขึ้นอย่างดีเลย นี่ โอ้โหเหมือนได้เตาใหม่เหมือนได้เตาใหม่ เห็นไหมครับเหมือนได้เตาใหม่เลย ใช้ได้ใช้ได้โอ้ปรัชญาพระอานนท์นี่ใช้ได้เลยครับ นะครับแล้วก็บูรณะซ่อมเอา เพราะว่าถ้าไปซื้อนี่ก็น่าจะ หลายสิบเหรียญเลยเนี่ยถ้าเป็นเมืองไทยก็หลายพันหลายร้อยหลายพันเลยเนี่ย เมนูแรกที่จะทำวันนี้นะครับจะทำถวายพระก็คือ ไข่เจียวอีช้อยนะครับ ไม่ใช่ไข่เจียวเจ๊ไฝนะครับอันนี้ไข่เจียวอีช้อย ทอดยังไงถึงจะให้ไข่ฟูนะครับแล้วก็กรอบน่ากินเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คิดว่าน่าจะร้อนได้ที่แล้ว ควันขึ้นแล้ว อ๋อเนี่ยครับต้องให้มีเสียงอย่างนี้นะครับ สายไปต้องให้ได้ยินเสียงไข่ กระทบกับน้ำมันร้อนๆเป็น ซ่าๆฟู่ๆออกมาอย่างนี้ครับ แล้วเราก็กรอกไปมา ทำให้ตรงกลางนั้นหนานิดนึง นะครับโดยการใช้ปลายจวักทัพพีเนี่ยเขี่ยไปมานะครับแล้วเราก็ร่อน นะครับ ที่ต้องร่อนกระทะเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อให้ ไข่มันกรอบนะครับ เพื่อให้รอบๆกระทะเนี่ยครับไข่ที่อยู่รอบๆกระทะเนี่ยมันกรอบ นะครับ ลดไฟลงนิดนึง ไม่งั้นมันจะไหม้ก้น เนี่ยครับค่อยๆล่อนกระทะไปอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้ไข่เนี่ยกรอบ กรอบนอกนุ่มใน นะครับ พอเราคิดว่าได้ที่แล้วนะครับเราก็ตวัดนะครับ ตวัดก็ปึ๊บนี่อย่างนี้ครับ ครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดู ว่าสีสันมันจะกรอบน่ากินไหมเห็นไหมครับ นั่น พอเสร็จแล้วแบบนี้เนี่ยเราก็ร่อนต่อนะครับเร่งไฟขึ้นมานิดนึง แล้วก็ร่อน เนี่ยเอาร่อนอย่างเงี้ยครับเห็นควันขึ้นไหมครับ พอร่อนได้ที่แล้วก็ใส่จานเลย นี่จะให้ดู นะครับ อย่างเงี้ยกรอบนอกนุ่มในแน่นะครับไข่เจียวอีช้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเมนูต่อไปนะครับเมนูต่อไปจะเป็นผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ ใส่น้ำมันไปนิดนึง มาดูต่อไปนะครับเมนูที่สอง ผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งไฟแดงนี่เราต้องเร่งไฟ เยอะๆครับต้องเร่งให้ไฟมันแดงจริงๆ แม่กระทะเล็กไปหน่อย โอ้โห กระทะเล็กไปหน่อยนึง ผักบุ้งไฟแดงเนี่ยเราไม่ต้องผัดนานนะครับเราผัดแค่ให้ผักมันสลบพอ เพราะว่าถ้าเราผัดนานแล้วมันจะเหนียว ก็ผักบุ้งไฟแดงก็ไม่มีอะไรนะครับเครื่องปรุงก็มีแค่ ซีอิ๊วนะครับ น้ำปลาน้ำตาลแค่นั้นแหละ นะครับ เพราะว่าผักบุ้งไฟแดงเนี่ยเป็น ผักที่กินง่ายนะครับ เอาแค่นี้พอ นะครับเอาแค่ผักสลบสลบพอ เป็นไงครับ โอ้เตานี่ใช้ได้ ก็ นะครับวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายที่ทำถวายพระนะครับก็อนุโมทนาบุญกับอีช้อยคิทเช่นด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจฟฟรีย์ด้วยนะ